กราบสวัสดีครับทุกท่านกันด้วยครับอยู่กับผมเองนะครับนะโม XD กันอีกแล้ว วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปฟาร์มลิงกันนะครับภายในห้าวินาทีเพราะว่ามันจะแบบมันจะเหมือนแบบนี้ครับไปหยอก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 เออคุณต้องไปดูคลิปเองนะครับโอเคนะครับ ผมแค่ให้ห้านาทีเท่านั้นเพราะว่าผมตกแต่งคลิปให้ได้ให้แค่ห้านาทีเท่านั้นโอเคนะ เอออย่าอัศวะอัศวะอัศวะ ตัวสังหาร ซามูไรสังหาร ผลอะไรน่ะขอหน่อยขอบใจมันคือผลอะไรเนี่ยขอลองชิมหน่อย ผลควันแน่ๆเลยผมว่า นี่ไงในที่สุดผมก็ได้ผลควันกับผมผลขึ้นมาขอบใจขอบใจขอบใจผมเคารพนับถือพี่มากโอเค เราต้องส่งข้อความเพื่อเป็นกำลังใจเขาโอเคข้าเคารพอยู่ไหน ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณเย่ในที่สุด อย่าบินได้แล้วนี่แหละสิ่งที่ผมอยากใฝ่ฝันอย่าเขานี่มีกำลังใจแล้วพลังที่ไร้ขีดจำกัด เอีย ปุ่ม จงใช้ผลควันสวาร์โดสวาร์โด ฮะง่ายเกิน easy โอเค โอเคเราบินได้ใช่ไหมเราก็จะใช้ผลประโยชน์เหมือนเดิมย่า ท่านเป็นใครข้าคือผู้สังหาร ผมงง ย่าย่า ย่าย่า ฟาร์มลิงต่อไปคราวนี้ฉันจะฟาร์มลิงบอสยี่สิบได้แล้วสินะ ย่าย่าสอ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  สอ ไม่ได้แอมหรอก อ่ะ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 เสร็จแน่ อ่าเหลือแค่นิดเดียวแล้วก็ทำเสร็จแล้ว อืมโอเค ขึ้นไปแล้วตัดต้นไม้มันเป็นแค่เกมนะครับห้ามลอกเลียนแบบนะครับมันไม่ดีนะครับการตัดต้นไม้ทำลายป่ามันไม่ดีนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เกิดเกิดโลกร้อนได้นะครับอย่าลอกเลียนแบบนะครับมันไม่ดีมันอยู่ในเกมนะครับไม่ใช่ในชีวิตจริงพูดจริงนะ ผมพูดซ้ำเลยนะว่า โอเคไปฟาร์มลิงไอ้นั่นต่อ โอเคฟาร์มลิงไอ้นั่น โอเค แล้วคราวนี้เธอก็จะบินได้ นี่ทางนี้ มันไม่มี กรอบมันหายไปไหน อ่ะนี่ไง เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวผมหมุนผิดทางนิ้วโป้งผมชี้ไปไหนไม่รู้ สวสวไม่ได้แอมหรอกเพราะข้าใช้ผลนี่ยาปุ้มอ่า นี่แน่นี่แน่เดี๋ยวอ่ะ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  ย่าโอ้ดาวตัว เอาดิสตัน ต่อยหนึ่งทีสวาโตอุระ อุระ อุระอุระ ก็มาดิครับพลังแห่งอะไรที่จำกัด ย่าย่าย่าไปด้วยมัด สายมัด ไฟหมัดอ๋อซอ ข้านั้นมีพลังอำนาจไร้ขีดจำกัดแล้ว ข้าคือผู้มีอำนาจ เออเออเออเอาเกรดหมัดไม่เอาเกรดดีกว่า เออเออนั่นแหละ ไปฟังต่อ ซัวซัว ยอยอ จงตายด้วยดาบสัตว์รุ ดาบไรรันอาเจน มัชชีดงพันชื่อ วัด วอเตอร์ เออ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  มันมันระเบิดเป็ดซีมี เดี๋ยวโอกาสละ ยอยอ ไอ้ยา ปุ่ม นั่นไม่ไหวแล้วอ่ะ นก จ่อสอสอไม่เอาสายมัด ย่อ นี่ย่อ ในที่สุดก็ทำ quest เสร็จแล้วโอเคนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปนี้กดแชร์กด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับบาย